ค่ะอยากจะขอธรรมะนะคะ แม่ผัวกับลูกสะใภ้ค่ะอาจารย์ทำไมชอบทะเลาะกันแล้วเราจะ ทำยังไงอะค่ะถึงจะอยู่
ใช่แล้วมึงไปทะเลาะเขาทำไมคำถาม
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ทะเลาะค่ะแต่ว่าถามให้เพื่อนๆเลยค่ะ
อ๋อถามให้เพื่อนอ๋อ ถามให้เพื่อนก็เท่ากับมึงถามอะไรนะ <laughs> คือปัญหามันเกิดจากมึงไปทะเลาะกับเขาทำไมล่ะก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาคือเรามันติดนิสัยชอบไปทะเลาะคือบางทีเข้าใจ คือเข้าใจทั้งสองฝ่ายมันผิดด้วยกันทั้งคู่แต่ด้วยความที่คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่แต่บางคนก็บอกว่าอาจารย์แต่มันเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาไงมันไม่เคยฟังใครมันด่าอย่างเดียวเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจได้แต่เราอะถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมเพียงพอเราอยากจะเดินออกจากความทุกข์นี้วิธีการง่ายที่สุดคืออะไรเรายอมซะจบ มันจบง่ายที่สุดคือเขาอยากจะทำอะไรปล่อยก็ทำไปอ่ะเขาคงมาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรอกอย่างน้อยเรามีผัวเราอยู่ข้างๆไงแต่ถ้าผัวไม่เข้าข้างมึงเข้าข้างแม่มึงมึงควรเลิกกับมันนะกูบอกให้ เพราะสุดท้ายมึงจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเพราะมึงอยู่ในบ้านนั้นแต่ไม่มีใครเข้าข้างมึงเลยมึงจะอยู่ยังไงถูกต้องป่ะแต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะเราไม่ไปทะเลาะกับแม่เขาแล้วผัวเรายังเข้าข้างเราอยู่อย่างน้อยเราจะยังมีความสุขกับผัวเราได้เพราะมึงแต่งงานกับเขาไม่ได้แต่งงานกับแม่เขานะใช่หรือเปล่าเราอย่าไปมีปัญหากับเขาเลยเราอยากมีความสุขกับสองคนไม่ใช่เหรอมีความสุขกับสองคนที่เหลือทำอะไรเคารพนบนอบต่อเขาไปเรามีความเมตตาสงสารต่อเขาเจริญเมตตาเผื่อเขาเป็นประจำเดี๋ยววันหนึ่งใจเขาจะอ่อนลงเองทำดีไปสิแต่มึงติดสันดานอะไรอ่ะมึงติดสันดานตาต่อตาฟันต่อฟันไงเขาด่ามึงมามึงก็ค่อนแขวะเขาอย่างเงี้ยมันก็สมควรกับกระโถนตีปากกลัวจะตีทั้งสองคนทั้งแม่ผัวทั้งลูกสะใภ้น่ะคนโดนตีด้วยกันทั้งคู่เพราะมันพอกันไง แล้วมันดูละครช่องเจ็ดเยอะไงประเด็น มันไม่อยู่กับความเป็นจริงมันจะตีกับเขาตลอดเวลาอย่างนี้มันพอด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นถ้าเราอยากจะจบปัญหาในความทุกข์เราแก้ที่เราอย่าไปแก้ที่เขาเราแก้ที่เราได้เดี๋ยวประโยชน์มันจะตกแก่เขาด้วยเดี๋ยวเขาจะใจอ่อนลงเองคนทำดีกับเขาทุกวันน่ะแล้วทำด้วยความเต็มใจไม่ใช่มึงกัดฟันทำนะมึงต้องทำด้วยความเต็มใจเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเขาจะดีกับเราเองเราไม่ได้ปรารถนาว่าเขาต้องดีที่สุดอย่างน้อยที่สุดเขาไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่เราก็มีความสุขแล้วเขาจะเฉยๆของเขาไปตอนแรกเขาอาจจะเบียดเบียนเดือดร้อนเมื่อเราทำดีกับเขามากขึ้นเขาก็ยุติการเบียดเบียนเริ่มต้นต่างคนต่างอยู่แค่ต่างคนต่างอยู่เชื่อไหมก็มีความสุขแล้ว แล้วเลิกเบียดเบียนต่อกันและกันกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองจบเลย แก้ที่เราอ่ะมันจบเลยเพราะนั้นวิธีการพระพุทธเจ้าเลยสอนไงว่าอย่าไปแก้ที่คนอื่นเลยกลับมาแก้ที่ตัวเราเองกลับมา checklist ตัวเองซิว่าเรามีกุศลกรรมบท10หรือเปล่าถ้าเรามีวันหนึ่งคืนหนึ่งเราเจริญเมตตาเผื่อเขาเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมีความสุขดีขึ้นเองเราต้องเริ่มแก้ที่เราอย่าไปแก้ที่เขานะแก้ที่เรา ทำไมพระพุทธเจ้าสอนให้ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองก่อนจำไว้นะ เวลาเราจะอยากให้เขาเนี่ยได้ประโยชน์ในสิ่งใด พระพุทธเจ้าบอกว่าเราต้องกลับมาแก้ที่เรา แม้เราอยากให้เขาได้ประโยชน์นะก็ต้องเริ่มแก้ที่เราแม้เราอยากให้เราได้เองตัวเราเองได้ประโยชน์เราก็ต้องแก้ที่เราไม่ว่าจะอยากให้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่เราหรือประโยชน์จะเกิดขึ้นแก่คนอื่นก็ต้องกลับมาเริ่มที่เราเสมอ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้เลย สมมุติเราปรารถนาให้คนเนี้ยนิสัยดีขึ้นคำถามคือเรานิสัยดีหรือยัง เราต้องกลับมาแก้นิสัยเราให้ดีก่อนเราอยากจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเขาอ่ะ ประโยชน์เนี้ยได้แก่เราหรือยังถ้าประโยชน์นี้ไม่ได้แก่เราเราจะไปสอนคนอื่นยังไงอ่ะมันสอนไม่ได้ไงเราจะสอนให้คนชั่วคนเลวเป็นคนดีคำถามคือเราพ้นจากความชั่วความเลวหรือยังถ้าเรายังไม่พ้นจากความชั่วความเลวคำถามเราจะเอาความดีที่ไหนไปสอนเขามันสอนไม่ได้มันต้องเริ่มต้นจากตัวเอง เราจะสอนคนอื่นให้สวยอ่ะ ต้องเริ่มจากอะไร ตัวเองต้องสวยก่อนใช่ป่ะไม่งั้นมันจะแนะนำเนี่ยเธอต้องแต่งหน้าอย่างนี้แต่หน้ามึงนี่โอ้โห วิธีการทำให้ผิวขาวแต่ตัวมึงสภาพอย่างกับหมาเผาอย่างเงี้ยนะ คำถามคือมึงจะทำไปแนะนำความสวยความงามความขาวผิวงามกับเขายังไงอะคำถามคือมึงยังไม่ดีเลยอะ ใช่ป่ะอย่างอาจารย์เนี้ยอาจารย์จะไปแนะคนสมมุติจะมีอาจารย์จะมีคนเอาพรีเซนเตอร์มาให้อาจารย์รีวิวสินค้าอาจารย์รีวิวให้หนูหน่อยวิธีการปลูกผมให้ผมดกดำคำถามคือกูจะรีวิวให้มันยังไงกูหัวล้านอย่างนี้ใช่ไหม ตัวเองต้องอะไรเกิดประโยชน์ก่อนอาจารย์ต้องมีผมใช่ไหมถึงจะรีวิวยาสระผมหรือยาปลูกผมได้ดังนั้นมันต้องทำอะไรประโยชน์ต้องตกแก่ตนเองก่อนเพื่อประโยชน์นั้นจะได้ไปบอกแก่คนอื่นได้พระเจ้าจึงบอกว่าอยากเกิดประโยชน์แก่ใครต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนเช่นเดียวกับอยากแก้ไขแม่ผัวใช่ไหมมึงแก้มึงก่อนถ้าแก้มึงได้เมื่อไหร่เดี๋ยววันหนึ่งมึงจะแก้แม่ผัวได้เพราะแม่ผัวจะดูว่าอะไรเออว่ะมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเดี๋ยวเขาก็จะอะไรเบาลงเมื่อเบาลงเป็นไงชีวิตก็มีความสุขคนกลางอาจจะลำบากที่สุดคือผัวมึงเองคำถามคือรักผัวไหมถ้ารักผัวแก้ที่มึงจบง่ายๆถ้ารักผัวทำเพื่อเขาหน่อยเพราะสุดท้ายตัวผัวเรากับแม่เขาอ่ะเขารักกันอยู่แล้วเพราะเขาเป็นลูกเป็นแม่กันแต่เราอ่ะมันเป็นคนนอกที่เพิ่งเดินเข้าไปเป็นคนในดังนั้นถ้าเราปรารถนาดีกับใครเริ่มต้นที่เราแก้ที่เราอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้ทำให้ใครสบายใจทำให้ผัวเราสบายใจดีที่สุดเพราะเราต้องอยู่กับเขาคำถามคือทะเลาะกับแม่แล้วเราไปคุยกับเขาอ่ะคนไม่สบายใจคือใครอีนี่เมียอีนี่ก็แม่คำถามคือใครลำบากอีผัวลำบากแล้วเรามันจะอยู่กันยังไงทีเนี้ยวันหนึ่งมันจะเลิกกันนะวันหนึ่งมันจะเกิดการสะสมแบบเนี้ยปัญหาเขาแก้ไขไม่ได้ถ้าเขาทิ้งมึงขึ้นมามึงอย่าคิดว่าเขาจะเลือกมึงนะบางทีเขาอาจจะเลือกแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจเกินไปเพราะมึงก็ไม่ได้สวยไปมากกว่านี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่ามั่นเกินไปก็ฝากไว้คิดด้วยแล้วกันนะ เอาแต่พอประมาณเอาแต่พอประมาณ